สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ 1 บาทก็ซื้อของได้นะครับ เป็นรายการที่พี่อั้นจะมารีวิวนะจ๊ะกับของราคา 1 บาทที่พี่อั้นซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเป็นยังไงบ้างกับวันนี้นะจ๊ะกับผ้าทำความสะอาดเอนกประสงค์ราคา 1 บาทครับ นี่ดูให้ดีๆเห็นไหมครับว่าเฮ้ย มันก็สัมพันธ์กับราคา 1 บาทนะจ๊ะดูสิครับเห็นไหมว่ามันนี่เห็นเสื้อพี่อั้นไหมอ่ะตรงนี้นะครับปึ๊บนี่จ้ามันก็ยังเห็นข้างในนะครับ มันบางจริงๆนะจ๊ะอย่างแรกนะครับผ้าผืนใหญ่ไหมมันก็ผืนใหญ่นะครับถ้าเทียบกับราคา 1 บาทนะครับ แต่มันก็นะครับเห็นไหมจ๊ะเห็นไหม มันก็บางนะจ๊ะแต่ว่าถ้าเทียบกับราคา 1 บาทให้เราซื้อมาไงก็โอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้นะครับเช็ดพวกโต๊ะนะครับ หรือพวกหน้ากระจกได้นะครับ แต่นะครับเนื่องจากความบาง 1 บาทนะครับ ใช้มาแล้วดูสิจ๊ะ ใช้มาแล้วไม่กี่ครั้งเป็นรอยเลยจ้ะดังนั้นนะครับ เวลาที่เราจะใช้นะครับกับผ้าที่มันมีความบางเงี้ย อย่าไปใช้งานที่มัน ทุลักทุเลนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดรูหรือรอยขาดขึ้นมาได้นะจ๊ะ ใช้ไม่กี่ครั้งเนี่ย เห็นไหมจ๊ะรูออกมาแล้วรูออกมาแล้วนะจ๊ะก็ตัวนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ก็เอาไปเช็ดพวกกระจกเช็ดพวกโต๊ะดีอ่ะแต่นะครับ ถ้าเกิดคุณจะเอามาเอานะครับ แบบว่าเช็ดเพื่อ ดูดซับน้ำบนโต๊ะอ่ะไม่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดบนโต๊ะเนี่ยมีน้ำไม่มากนะครับเราไปเช็ดได้นะ หรือว่าให้กระจกรถเนี่ยมัวมัวเนี่ยไอเนี่ยก็เช็ดได้นะครับ แต่ว่าเอามาเช็ดไอ้พวกอะไรครับน้ำเนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่เช็ดพวกคราบอาหารอะไร work กว่านะครับ เพราะว่ามันบางอ่ะมันบางอ่ะ ดังนั้นมันก็จะไม่ค่อยดูดน้ำไม่ค่อยอมน้ำนะครับ แต่เช็ดพวกฝุ่นเช็ดพวกอะไรก็ออกได้ในระดับหนึ่งนะเพราะดูความบางของมันสิจ้าดูความบางของมันครับอ่ะโอเคครับทุกคนจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้แล้วกันนะครับ ก็ซื้อให้ทันนะจ๊ะช่วงโปรโมชั่นนะครับ ก็ ของราคา 1 บาทมันก็เหมือนกับของซื้อ1แถม1ที่เซเว่นกับพวกท็อปอะไรครับ มันก็จะแบบว่าไม่ใช่1แถม1ตลอดกาลนะครับ มันก็จะแบบอะไรมีช่วงเวลาของมันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมากันใหม่ในคลิปหน้าจ้า